พระสารีบุตรเคยถามพระศาสดาว่าทําทานอย่างไรได้ผลใหญ่ได้อน,นิสงส์งใหญ่และท,ทาําไไนนท,ทานอย่างไรได้ผลใหญ่แต่ไม่มีอนิสงส์งใหญ่ยมว่าทําทานยังไงได้ผลใหญ่และอนิสงส์ใหญ่ได้แต่เม็ดแตมหน่วยเป็นอริบุคคลด้วยเคยมีคนบอกโยมไหมว่าทําทาน แล้ววางจิตยังไงจึงจะได้เป็นอริยบุคคลพระศาส,สดาเนี่ยไม่ล,ลำดับอย่างนี้ลำดับแรกเลยพวกหวังผลในทางเคยให้แล้วหวังผลไหมหวังมีจิตผูกพันในผลไหมสลับชื่อกันเต็มเลยใช่ไหมอ,อ่าโอ้ตามนะไม่ได้เลยเอา่าคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทางน,นี้มาเคยคิดไหม อเคแอบ,บูนยาบูให้สุดเลยนะครูนี้จะไปเป็นนี่ครูเจ้าเขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายุดยานระเบียบของอ,อ่ครืึ่งรูปไายที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟการสมณะหนึ่งราบเขาให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสายแห่งเทวดาเหล่าจารุมหาราชิกาเมื่อสิ้นกับสินนิสิญยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมาเป็นอาคาเี สูงขึ้นไปเนี่ยผู้เจ้าบอกอยังไงเขาไม่หวังผลไม่มีจิตปลูกพันไม่มุ่งการสังสมแต่เขาคิดว่าให้ทานเป็นการดีพวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงแต่เมื่อตายแล้วก็ต้องเป็นผู้กลับมาสุขสันสวรรค์เหมือนเดิมอีกพวกหนึ่งไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีแต่ให้ทานตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมาไอ้พวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นยามา แต่หลังจากตายจากชั้นยามาต้องกลับมาสู่สังสาร,สราไม่พ้นนรกกับในอาจารย์เผยสัยอีกพวกเขาคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ปวดให้ดีกว่าเ,ออเป็นนักบวชไม่ได้หุงหาอาหารให้ซนะนหน่อยนะอพรกนี้เป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะบางพวกก็ทําตามฤาษีในครั้งก่อน ตรงนี้ก็ไปเกิดเป็นนิมมานอรดีอีกพวกหนึ่งเพื่อความปลื้มใจอย่างที่บอกไปเมื่อครูน่นี้ไปเป็นเทวดาชั้นปาริมิตาว,วัสวติพวกสุดท้ายเลยไม่หวังผลไม่ผูกพันไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีไม่คิดว่าทำตามประเพณีไม่เพื่อความปลื้มใจผิดจินใจ ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตพวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานันเทวานันและเมื่อสิ้นกรรมสิ้นลิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาเป็นอนาคามีเป็นอริยบุคคลได้ตอนนี้ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตทำย่างไงเพราะเขาได้เป็นอนาคามีเขาได้เป็นอริยบุคคล คือเขาได้ทั้งผลใหญ่ไปเป็นเทวดาด้วยและได้อันนีสงส์ใหญ่คือเป็นอริบุคคลด้วยก็นะสแสดงว่าการให้ทานความจิตแบบนี้เป็นอริบุคนะคลไม่ต้องหวังผลไม่ผูกพันไม่มุ่งการสั่งสมและอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้นะและการคิดทุกแบบไม่เอาแต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิต แลวปรุงแต่งยังไงเนีก็ต้องไปสู่ที่โยมคนนี้เขาพูดว่าวังจิตละความกระดิพระเจ้าตรัสบอกโสดาบันให้ทานแบบโสดาบันให้อย่างไงโยมต้องมีความมั่นคงในพระพุทธธรรมประสงค์และเป็นผู้มีใจปราศจากคามาระลีเป็นมนติมีจาขะาอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยกรนให้เป็นผู้โกรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรียนพวกนี้เป็นอริบุคคลโสดาบันผู้เชาบอกเธอมีคุณธรรม4ี่อย่างเนี้ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีการให้ทานโดยวางจิตละกวตกนียมได้โสดาบันบุคคลตามที่ตัดไปกับช่งางไม้ในพระสูตรนี้